วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ 17 นะครับ วันนี้พ่อไอซ์จะพาน้องแมนยูนะครับ ไปดู เวทีนะครับ ไม่รู้ว่า
เป็นพี่ไฮ
เฮ้ยเป็นพี่ไฮ
พี่แกด้วย
พี่เชนด้วยเหรอ วันนี้นะครับเราจะพากันไปดูที่ Market Avenue นะครับพอดีว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านพ่อไอซ์กับน้องแมนยูนะครับ ก็เลย แวะกันมาดูว่า เขาจะจัดคอนเสิร์ตกันตรงไหนนะครับ นี่เราไม่เคยมากันเลยเนาะ
ใช่เราไม่เคยมากันเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ใช่
สถานที่จะเป็นยังไงจะได้ เตรียมตัวนะครับ มาคอนเสิร์ตกันวัน
ขอเสียงดังๆหน่อยนะ
โอ้โหขอเสียงดังๆหน่อยเลยอย่างนี้เหรอ อุ้ยนั่นไงมีป้ายแล้วนะทางขวานู่น
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
พี่ไฮ
พี่ไฮกับพี่เซน
พี่ไฮกับพี่เจน
โอ้ตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ยพี่ไฮ
เฮ้ย
พี่ไฮแล้ว
ใช่
พ่อทำไมพี่ไฮเยอะจังเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Market Avenue อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ที่ตรงนี้เปล่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
พ่อครับ
ครับ
เห็นไหม
ไหน
เห็นไหม
อะไรครับ อะไรครับ
ต้นนู้น
อะไร
พี่ไฮกับพี่เคนอีกแล้ว
ไหนดูดิ
นี่แน่
โอ้ยนี่ไงพี่ไฮกับพี่เชน
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่พี่ไฮกับพี่เคนเรียกมาตา
โอ้ ใช่
นาตาเร่ฉันจะดูดีฉันจะเล็กกว่า พ่อที่บ้านโฆษณาอีกไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนนะ เอ
เอ้ยเอ้ยพ่อ
ครับ
ยังไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ
เนาะ
พ่อโฆษณาพี่ไฮกับพี่เชนอยู่ไหนอ่ะ
ป้ายโฆษณาเราเห็นแล้วแต่ว่าเรายังไม่เห็น ไอ้นี่เลย
ไม่เลย
ยังไม่เห็นเวทีอ่ะเวทีเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เขาอยู่ที่ไกลๆนู่นหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
ตอนนี้
ตรงนี้เป็นมีบ้านหลังใหญ่ๆเต็มเลยเนาะ
เฮ้ย มีบ้านใหญ่ๆเต็มไปเลยอ่ะพ่อทำไมมีป้ายโฆษณาพี่ไฮกับพี่เชนเยอะอ่ะ
เอ้าก็เขาจะตั้งเวทีกันตรงนี้ไงเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตตรงนี้วันอาทิตย์ไง
วันอาทิตย์
ใช่แต่ตอนเนี้ยพ่อไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพ่อ
พ่อดูนมไปหมดแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ก็งงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวกลับรถก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหน เฮ้ยป้ายโฆษณาอีกแล้ว
โอ้โห
นั่นไง
พี่ไฮกับพี่เคน
<laughs>
พ่อทำไมป้ายโฆษณาเยอะมาก
เออป้ายเยอะมากๆเลยเนาะ
พ่อทำไมมันเยอะขนาดนี้บาทตอนนี้
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเยอะขนาดนี้
เฮ้ยพ่อเขา เขาจะแต่งเวทีไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละดิ ตอนนี้เราลงมาดูสถานที่กันนะครับ นี่เจอป้ายโฆษณาใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ นี่นะครับทรงอย่างแบดนี่วันที่ 19 มีนานะครับ เวลาก็ตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับ จนถึง 3 ทุ่มตรงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเห็นมีหมอช้างมาด้วยนะครับ นี่ถ้าใครชอบดูดวงก็ รอติดตามหมอช้างนะครับ แต่ถ้าใครชอบ Paper Planes นะครับ ก็ ต้องรอพี่ไฮกับพี่เซนนะ
เรารุ่นนอนกันไหม
เดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงไปดูกัน
ให้เราไปดูกันนะ
ไปดูกัน นี่ไง ตรงนี้คอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้เลย ก็เท่าที่สอบถามมานะครับ นี่คอนเสิร์ตจะอยู่หน้าโครงการPerfect Masterpiece นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขาจะจัดงานนะครับ จะเหมือนเป็น sales gallery เนาะนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็เห็นว่าจะปิดถนนครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ FC Paper Plane นะครับ มานั่งดูคอนเสิร์ตกันบริเวณนี้นะครับส่วนที่เขาจัดงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะติดกับโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์นนทบุรีนะครับ นี่จะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ ถ้าใครมาก็ ให้ดู ตรงป้ายโรงเรียนนี้ไว้นะครับ แล้วก็ บริเวณเวทีก็จะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ นี่ อยู่ครับ
ฮะ
นี่วันนี้ พี่ไฮกับพี่เซนยังไม่มานะครับ แต่เขาจะเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวยังไงวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้จอดรถตรงไหน แล้วก็จะได้เข้าใกล้ศิลปินได้มากแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน วันอาทิตย์นะครับ ช่วงเวลา ประมาณ 5:30 เนาะตามเวลาที่เขาจะ เล่นคอนเสิร์ตกันนะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากมานะครับ
QRS
ก็เมื่อกี้นะครับ เราไปดูสถานที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลานกว้างๆนะครับ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตช่วงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ร้อนมากนะครับคอนเสิร์ตจะมีตอน 5:30 นะครับก็ถือว่าเป็น เวลาดีนะ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากไปตรงไหนสะดวกตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูคอนเสิร์ต Paper Planes กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อไอซ์ด้วยนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีนะด้วย
ตรงนี้แบดด้วย
คนนี้ตัวสายคนไหน ให้คืนเธอ คนนี้อย่าจอนไว้ว่าอย่าให้ใคร มาพูดเจอ ลบลบพันกาถ้าเท่าใดโคยานเป็นเละ แต่เธอตามมาว่าเธอไม่ชอบกันสันนี้ สันยันแบดแซดกันบอยเธอไม่อยากผู้ชายแบดบอยสันยันแบดแบดกันบอยเธอไม่รักจะละคนตันบอยเธอก็ต้องแบดบอย แบดบอยสันยันแบดแซดกันบอยปล่อยเธอไว้ก็ไม่ต้องเกือตอย สอบจริงๆไม่ได้มาหลอดไม่จะชวนฉันดูอาจ หาเพียงใจฉันจะมาหมด ลาตอนนี้ฉันจะมากอด สอบจริงๆไม่ได้มาหลอด ไม่จะชวนฉันจะดูอาจ หาเพียงใจฉันจะมาบอด ลาตอนนี้ฉันจะมากอด
พี่ชอบผู้ชายแบดนะคะ
สนยันดาแซดยันบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยสนยันดาแซดยันบอยเธอไม่รักแต่ละคนตอนปล่อยจากกระดุมแบดบอย แบดบอยสนยันแบดแซดยันบอยปล่อยเธอไว้กับไปดึงก็ตอย ลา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 จากกระดุมแบดบอยวูแบดบอยสนยันแบดแบดยันบอยปล่อยเธอไว้อย่าไปดุมคือดอยเย้